สบายดีจ้า FC บ่สุขุสุคน มื้อนี้อ้นน้อยเพิ่นก็บ่อยู่เด้อจ้ะเพิ่นไปสะหวันนะเขต พ่อครัวเฮาคือเก่าบัดนี้ กาน้าทำการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามมื้อแลงเด้อจ้ะเด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเดือนนี้ว่าสิได้เห็นหน้าลูกบ่ได้เห็นจ้อย
ยังเห็นเนาะอ่ะเรียนไปมื้อหน้าสบายดีพี่น้อง
เดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลูกเฮายังบ่อันนั้นเนาะ
บ่สมบูรณ์
ยังบ่ทันได้น้ำหนักเด้อพี่น้องเด้อน้ำหนักยังบ่ได้ ต้องรอให้ ครบกำหนดซะก่อนแต่ว่าอ้นไปตรวจแต่ละคลินิกอะ แบบเฮาตรวจแบบมันบ่ตรงกันคือเก่าเนาะน้าเนาะ
เปลี่ยนไปแต่ละบ่อนพี่น้อง
คลินิก หนึ่งว่าแนวหนึ่งคลินิกหนึ่งก็ผัดว่าแนวหนึ่ง มันลดเลื่อนไปเฮาก็เลย บ่จักแนวเว้า
ที่หนึ่ง
แต่ว่าเดือนหน้านี่จั่งใดก็ชัวร์แน่นอนแต่ว่า หากย้านบ่ฮอดกลางเดือนดอกหมอนัดกลางเดือนนั่นตุลาเด้พี่น้องเด้อ กลางเดือนตุลา เจ้าสิเฮ็ดหยังกินนี่เฮ้ย
อันนี้พี่น้องเอ้ย นะทอด
จะทำอะไรกิน
ปลานิล
สิทอดปลานิลโอ้ทอดเบิดนี่บ่
ทอด3ตัว
<laughs> ทอดแล้วก็เอาไว้กินมื้อหน้านำพี่น้องแต่ว่าเราคั่วไว้ซื้อไว้มาแต่ตลาด สวรรค์ซื้อสวรรค์พุ่น
ปิ้งให้ลูกก่อน
เอาแหล่แนวใดนะ
ปิ้งมื้อเช้า
ปิ้งให้ลูกสาวมื้อเช้า เอาใส่ตู้ไว้ก่อน
โอเค
นี่ก็หอยที่มื้อนั้นเพิ่นไปงมหั่นนะพี่น้อง
ค่อยเลือกเอาตัวหน่วยใหญ่หน่วยน้อยค่อยไว้
หอยเขาเอิ้นหอยหยังก็เฮ้ยนี่
ไม่คง
หอยโข่งเด้อพี่น้องหอยโข่งมันสิอันหวานหอยอันนี้นะเวลาเราต้มจิ้มน้ำแจ่วแล้วมันสิหวานหอยอันนี้ นี่ก็กบเป่ากุ้งเพิ่นเอามาฝากพี่น้องแล้วก็ป่นใส่กับอันของเจ้าของซื้อนำเลยเพิ่นมีเอี่ยนนำโอ้ยปิ้งเอี่ยนอยากกินอยู่พี่น้องมื้อหน้าก่อนเมนูมื้อหน้าก่อน จะกินเอี่ยน กบ คู่นี้ก็จะเป็นขังปลา มีปลา มีกบ มีหอย แต่ว่าเรายังบ่ได้กินดอกถ่ายซื่อๆพี่น้อง
พี่น้องเด้อ
เลยทอด เก่งแล้วเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวนี้พี่น้อง
พอได้อยู่พี่น้อง
หากบ่มีคนเฮ็ดก็เพิ่นก็เฮ็ดนั่นนี่แหละ ว่าอ้นน้อยเพิ่นอันเมื่อเอาข้าวต้มอยู่สวรรค์ เฮาเฮ็ด3โตพอพี่น้องโตก็ใหญ่เติบอยู่
เดี๋ยวเด็กน้อยเขาบอกกินบ่ได้
เพราะว่าเจ้าสิเฮ็ดหอยนำแม่นบ่เฮ้ย
แม่น
เอาเตรียมกันทอด เกลือพี่น้อง
ผงนัวพี่น้อง
ผงนัวบ่
ผงนัว เกลือ
เค็มใช่เลยเฮ้ยเอ้ย
เอา สำคัญคือเป็นนัวนะ
พอประมาณพอประมาณ
ทอดปลาพี่น้องเลย
พ่อครัวเฮาพี่น้อง เป็นพ่อครัวแล้วเดี๋ยวนี้ก็น่าเปลี่ยนไปพี่น้อง
จากเหตุก่อสร้างมาเป็นบ่อครัวพี่น้อง
จากที่อัน คนเห็ดเฮือนเนาะ
ไอ้หนุ่มก่อสร้างมาเป็นบ่อครัว
ก่อสร้าง
มันไม่ซุกทางหนึ่งก่อนด้วย
แม่นแล้วให้มันเหลืองข้างหนึ่งจังพลิกข้างหนึ่งแล้วก็พอเลยมันจังบ่มุน นี่ก็เป็นน้ำเต้าหู้อัน ไม่ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่สวรรค์เขาสิอันใส่ในอันนี้นำอยู่เซโนเฮาบ่มีใส่เลย มันมาผสมใส่ในถ้วยแล้วก็เทใส่จอกกิน ปลากระหน้าก็ทอดแล้วแหละพี่น้องแต่สิกรอบไปน้อยหนึ่ง กรอบโพดเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นก็เอาหอยมาหนึ่งพี่น้องเพิ่นบ่ได้ต้มนะเพิ่นนึ่งเอา เพิ่นนึ่งหอย เฮ็ดจังดอกบัดนี้
เจียวซีฟู้ดพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ
ปากหน้าไปก่อน
แจ่วกินกับอันหอย
ใส่หมากหนึ่งพอบอกหรือว่าสองหน่วย
หน่วยเดียวก็พอแล้ว
มันสิผสม
มันสิสมโพด
เห็นบ่ หมักเดียวก็หมักเดียว
นี่เพิ่นก็ตำโขกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ใส่น้ำปลา
กระเทียมกับมะเขือ
พอบ่สำ
พอแล้ว
น้ำปลาเลยพี่น้องเด้อ สีหวานบ่ มะนาวลงพี่น้องเลย
แป้งนัวใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่ก่อนตำ
แป้งนัวกับน้ำตาลใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใส่ตอนตำแล้ว
เอาคือใส่เปลือกน้ำเฮย
มันมีสีสันแน่ว่าใส่มะนาวเนาะพี่น้องเนาะ
ย่านเขาบ่จักก็ใส่มะนาว
แม่น พี่น้องเด้อ ตอนได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วพี่น้อง พี่น้อง ใส่แล้ว หอยอบ
หอยอบหม่องใด
มันบ่มีไมโครเวฟอะ
ข่อยเอิ้นหอยหนึ่งเฮ้ย พ่อครัวเฮาเฮ็ดสู่เมียกินพี่น้อง
อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
หอยหนึ่ง <laughs> เบิ่ง
น้ำเจียวซีฟู้ดเลยพี่น้องนะ
เพิ่นไขฟ้าออกเลยได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เพิ่นโหยแนวนี้ได้
โอ้ยเป็นเลยพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดให้กินยากเลยพี่น้องแนวนี้ กันฮะ
ให้เมียกินดีๆนะบ่อยากให้เมีย
ให้เมียกินดี
มาไขฟ้าพี่น้องกระนะไขเลย
แนวนั้นเพิ่ย จะคือสิดีแท้
นี่เลย
แต่ว่าหอยอันนี้ไข่กว่าหอยอัน
ล้างสะอาดได้พี่น้องเอ้ย ถูแต่ละหน่วยเลย
หอยอันนี้มันสะอาดหอยอันนี้นะ
กระนาดถูเบิดแต่ละหน่วย
หอมเวลาเราต้มหอยอันนี้นะแซ่บ
ไอ้แบบ หนึ่งอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแรงพี่น้อง ต้มหอย
เบิดและหอยสลีขนาดอยากกิน
กับปลาทอด หอยเพิ่นไปหาเอง
แล้ว กินนั้นบริคือต้มเลย
แซ่บบ่ นางน้อยเอ้ยถามน้องดูบ่กินข้าวบ่
ลุงหมักหอยนะ
หอยจังจะใส่หมกเพชรเบิดแล้วลูกสิกินได้
เด็ดตัวบ่มีหมักเผ็ด เรื่องนั้น
มากินต้มหอยไหมลุงเอ้ย
หวานเลย
แซ่บหอยอันนี้นะ จะใส่หมกเพชรหลายพวกมันโอ้อย่าใส่อย่าใส่ อู้ ผักขนาดนั้น แซ่บหอยอันนี้ เผ็ด
เผ็ดบ่เลย
มันบ่อยากจิ้มใส่น้ำปลาทีเดียว มันเอาห่อนกับคอนะเฮ้ย
อันนี้จิ้มระวังหลุมมัน หอยก็ล้างสะอาดแล้วมันเป็นยัง
สะอาดดูหอยอันนี้นะ หันเลย ป้าออกห่อนมักโหกอันนี้ แซ่บอีหลีเฮ้ย กินบ่ได้เลยเผ็ดอัน ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ หมดตำนะเด่นนะคะ จำจะน้ำมันอยากขึ้นอยากจำใส่ ตัวบ่ใส่หมกเผ็ดเนี่ย หน่อยก็จังว่าอย่าลาด แซ่บเลย
ตัวบ่มีก็มีเลยเฮ้ย ตัวมีดำหน่อยเลย
ไปกินให้เบิดซะ
เบิดลีเลย
ปลาทอดกรอบพี่น้องกรอบอีหลีรอกันนะทอด เพิ่นลืมได้บุ
นอนแต่ซอยแตงอยู่พี่น้อง ครับ
ส่วนเด็ดหัน สิเป็นผู้แหละพี่น้องเดือนหน้าเด้อ น้ำหนักห้ากับ2 โลปลาย ยังบ่ได้น้ำหนักก็ยังบ่ได้
กับน้ำยาขอน้ำข้าวปลาพวกนี้ลาย มันแพง
แบบรอแบบเขาเจ็บหุ่มๆเลย มีแต่ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นสิปาดให้เลยเพิ่นว่าแนวนั้น ข่อยอายหมอสิตาย แล้วไปอันคลินิกอันนี้เพิ่นให้ถอดอันกางเกงนะเฮ้ย
อืม
หกเบิดเลยหือขึ้นเบิดเลย <laughs> ก็นอนหงายตรวจท้อง คลินิกอื่นยังว่าดึงลงในหม่องอันเขามมไปซื่อ
ส่งในก็แก้ไปเลย
บ่ต้องอายเราบอกบ่ต้องอาย
ครั้งแรกมาตรวจเป็น
<laughs> มันก็อาย
ตอนตรวจน้องนุ่งบริเป็นแบบนี้บ่
อยู่ของเฮาบ่ได้เจ็บนะคือตอนไปเกิดลูกใครแน่ได้เฮาเจ็บแต่จังไดมันก็ต้องได้เอาออกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เฮาได้เจ็บเลย แต่เราว่าม่วนๆได้ ผู้ที่เป็นหมออัน ผู้ชายที่เป็นดอก เอาม่วน ผู้เพิ่นสิพาลูกหั้นนะ
แบบนี้กินช่วงบ่ายครับ เนาะ
ต้มกินกับตำบักหุ่งเนาะ คันบ่เจ็บอัน บ่แสบอัน แต่ก่อนข่อยตำกินดุซั่น เดี๋ยวนี้ก็กินบ่ได้แล้ว หวานในหอยอันนี้เนาะ แซ่บ
เดี๋ยวเฮ้ย
มันถือมาเพชร
อืม
ไปแสบเลย แสบคอ
โอ้ยกินพอหน่อยแรกมันก็แสบแล้ว แต่ก็ยังแสบ กินไปกินไปก็บ่แสบแล้ว
เขาก็เลยว่าเจ้าที่จีบมันก็กิน
เอาว่าบ่
จิ้มเข้าปากเลย
เอานะ พูดเบิ่งไปกินแม่ง เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่แล้วน้องไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์เด้อพี่น้องเข้ามารับชมช่องกาน้าตะวันพี่น้อง